วันนี้เราก็มีสิ่งที่จะต้องแสดงความยินดี แล้วก็มีสิ่งที่น่าเสียดายควบคู่กันไป นะคะ เท่าที่ครูทราบคุณครูอธิพันธ์เนี่ยอยู่นี่มา5 ปีแล้วใช่ไหมคะ ถึงกี่ปีแล้ว สังเกตและฝึกสอนรวมๆเดินอยู่ในโรงเรียนสตรีวัดระฆังหลายปีจนเป็นที่ รู้จักของคุณครูแล้วก็นักเรียนที่นี่ แล้วเท่าที่ครูทราบมาก็คือเป็นที่รักใคร่ของพี่ๆ เนื่องจากเป็นคนตั้งใจทำงานและเป็นคนทำงานดี แล้วก็ไปสอบบรรจุได้ จะต้องไปเลือกต่างเขตคือเขต2 สิ่งที่เลือกก็คืออาจจะเป็นโรงเรียนบางกะปิ หรือโรงเรียนสตรีวิทยา2 ขอให้ได้สตรีวิทยา2 นะคะ คือ มันเป็นอะไรที่เราเสียดาย เพราะพี่ๆบอกว่าเป็นคนทำงานดี เป็นคนมีน้ำใจ ช่วยเหลือเกื้อกูลทุกอย่างเลยนะคะ อาสาทำงานเป็นคนมีจิตอาสานะคะ และเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนเท่าที่ครูทราบมานะคะ แต่อย่างไรก็ตาม คุณครูอธิพันธ์เนี่ยอยู่วัดระฆังก็เป็นครู ไปอยู่สตรีวิทย์2พาได้นะคะ ก็เป็นครู เพราะฉะนั้นคุณครูที่ดีเนี่ยตกอยู่ตรงไหน ก็จะไปสร้างเมล็ดพันธุ์ที่งอกงามให้กับประเทศชาติ เพราะฉะนั้นในขณะที่เราเสียดายแต่เราก็ดีใจ นะคะที่ไปอยู่สตรีวิทย์2สมมุติเนี่ยครูเดาหรือบางกะปิก็แล้วแต่จะมีเด็ก 3,000 กว่า ตรงนั้นเนี่ย จะเป็นอะไรที่เราจะได้ทำงานหรือปลูกฝังเด็กได้เยอะ อันนี้มีแค่ 1,800 เอง นะคะ เพราะฉะนั้นในการเดินทางครั้งนี้ขอให้โชคดีนะคะ คุณครูที่ดีอยู่ที่ไหนก็ได้ ถ้าเรามีใจและมีจิตวิญญาณความเป็นครู ขอให้เจริญก้าวหน้าช่วยกันสร้างประเทศชาติ โดยเฉพาะวิชาภาษาไทยให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ ให้เด็กได้อ่านออกเขียนได้พูดชัดนะคะ ก็ให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะคะ อยากเป็นผู้บริหารงานให้ได้เป็นในอนาคตนะคะให้โชคดีในการเดินทางนะคะ
เรียนท่าน ผู้อำนวยการรองผู้อำนวยการ คุณครูทุกท่านและสวัสดีนักเรียนทุกคน ครู ผมและก็ครู รู้สึก ดีใจ ที่จะได้ไป เข้าสู่รับราชการ แต่ รู้สึก ใจหาย เมื่อรู้ว่า จะต้องไปจาก โรงเรียนสตรีวัดระฆัง ถ้าไม่มี โรงเรียนสตรีวัดระฆัง แห่งนี้ ให้ครูได้สังเกตการสอน ฝึก ประสบการณ์สอน และได้เป็นครูอัตราจ้าง ก็คงไม่มี ครูอธิพันธ์ในวันนี้ ต้อง กราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการ รองผู้อำนวยการและคุณครูทุกท่าน แล้วก็ขอบใจนักเรียนทุกคน ที่ ให้ผมได้ พูดความรู้สึกและได้อำลาทุกคนณที่แห่งนี้ สัญญาว่าจะไป เป็นครูที่ดี ใน โรงเรียนใหม่ และ จะไม่ลืม ความรักความเมตตาที่ ทุกคนมอบให้ ขอให้ นักเรียนทุกคน ตั้งใจเรียน แล้วก็เป็น คนดีของ พ่อแม่ครูบาอาจารย์และสังคม ขอขอบคุณครับ
ลำดับต่อไปขอเชิญท่านรองเสกนนท์ คำบัว มอบของที่ระลึกแก่คุณครูอธิพันธ์ค่ะ ลำดับต่อไปขอเชิญคุณครูกัญญาลักษณ์มอบของที่ระลึกแก่คุณครูอธิพันธ์ค่ะ ลำดับต่อไป ไปขอเชิญตัวแทนนักเรียนมอบพวงมาลัยแด่คุณครูอธิพันธ์ค่ะ นักเรียนจาก